ท่านใดที่กำลังมองหาพระคัมภีร์ใบลานที่เป็นกัณฑ์เทศน์นะครับที่เทศเกี่ยวกับเรื่องพระไตรปิฎกนะครับต้องชุดนี้เลยนะครับผมพระไตรปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์พระไตรปิฎกที่เป็นกัณฑ์เทศน์ใบลานชุดนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นฉบับมาตรฐานแล้วก็ใช้กันทั่วประเทศนะครับพระคัมภีร์ใบลานพร้อมฐานปิดทองนะครับงานนี้เป็นงานฐานไม้ด้วยนะตัวพระคัมภีร์ก็เป็นพระคัมภีร์ใบลานแท้นะครับจัดส่งไปเป็นชุดแบบนี้เลยนะครับผมทั้งชุดนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมที่ศูนย์บริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับใครจะสั่งพระคัมภีร์ชุดนี้นะครับต้องแคปภาพอันนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะให้น้องเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาแยกใบลานให้เป็นแบบนี้เลยนะครับเขาจะทำเป็นเซตให้เออชุดหนึ่งเนี่ยครับเขาจะมีอยู่ สิบสอง กันนะครับผมเนี่ยครับเดี๋ยวจะแยกแบบนี้ให้เรียบร้อยเลยเพื่อความสะดวกแล้วก็ความง่ายต่อการอ่านนะครับผมเพราะว่าตอนแรกเนี่ยกลุ่มพระคัมภีร์ใบลานอันนี้นะครับตอนแรกเขาจะมาเป็นปึ้งแบบนี้เลยนะครับแล้วเราต้องแยกเองนะครับการแยกเนี่ยก็ต้องระวังใบลานแตกด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็เลยตัดปัญหาเลยนะครับเดี๋ยวผมแยกให้นะครับจริงๆการแยกพระคัมภีร์ใบลานเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอกครับแต่ว่ามันใช้เวลานิดนึงเนาะขออนุญาตจัดส่งแบบนี้ไปทั้งชุดเลยนะครับก็คือหนึ่งชุดพระคัมภีร์นะครับแล้วก็ฐานไม้สักปิดทองอันนี้เลยนะครับผม สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับไม่มีค่าจัดส่งเพิ่มเติมแล้วนะครับท่านใดต้องการที่จะสั่งชุดนี้นะครับแคปภาพนี้เอาไว้นะครับเดี๋ยวให้น้องเจ้าหน้าที่นะครับเขาจะได้ทำการแยกแล้วก็มัดชุดพระคัมภีร์ใบลานเนี้ยให้เป็นเซตแบบนี้เลยนะครับผมก็จะทำการจัดส่งไปพร้อมกับตัวฐานไม้ปิดทองอันนี้ด้วยเลยนะครับผม สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับจัดส่งทั่วประเทศนะครับวิธีการสั่งหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับแคปภาพนี้เอาไว้นะแล้วก็เก็บภาพนี้เอาไว้ก่อนกลับไปที่หน้าโปรไฟล์ครับคลิกลิงก์ตรงตัวหน้าโปรไฟล์นะครับผมมันจะเด้งไปที่ไลน์ครับส่งภาพนี้นะครับพร้อมแจ้งที่อยู่จัดส่งพร้อมเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วเดี๋ยวทางคุณน้อง TRILAKBOOKS นะครับเขาจะประสานงานการจัดส่งให้อย่างรวดเร็ว สองถึงสาม วันถึงที่หมายนะครับแล้วก็ สามถึงสี่ วันอย่างช้าถึงปลายทางที่ศูนย์จัดส่งพระไตรปิฎก TRILAKBOOKS อยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่ติดกับวัดญาณเวศกวันเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นที่ศูนย์มีผลิตภัณฑ์มากกว่า สองพัน รายการเพราะฉะนั้นกดติดตามช่อง TRILAKBOOKS เอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมมีผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ๆก็จะนำมาลงเสนอในช่องนี้เป็นช่องแรกเลย